ราคาทองคำกันครับผม
ครับ ก็ตอนนี้เช้านี้อยู่ที่ 2,516 อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานว่าถ้ามันทะลุ 2,507 ได้เนี่ย ก็น่าจะไปกันต่อนะ ไปกันยาวๆอืม
โอ้ก็ไกลเลยแหละ นะครับเมื่อคืนถึงไฮสูงสุดนะครับ 2,531 เหรียญ
ครับ
โอ้โห ก็ไกลนะ
อืม
เอามาดูกันว่าต้องเอาไงต่อนะครับวันนี้เรามาดูว่าถ้าถือทองนะครับทำอย่างไรหรือไม่ถือทองซื้อได้ไหมนะครับมาคุยกันในวันนี้ครับผม
ครับ ครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าทองในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ทองปรับตัวขึ้นหรือลงอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยครับหนึ่งเลยก็คือว่าในเรื่องของสงครามนะครับรัสเซียยูเครนไม่จบง่ายๆนะครับในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยก็มีทหารที่อยู่ในฝั่งของทางยูเครนนะครับณปัจจุบันเนี่ยรัสเซียมีการเคลมว่าสามารถสังหารทหารของทางยูเครนเนี่ยได้ประมาณเกือบ
อืม ครับ
3,500 นาย
ใช่
นะครับผมเคลมอย่างนั้นเลยแล้วก็บุกยึดเนี่ยเมืองโดเนสเนี่ยน่าจะได้เกือบทั้งแคว้นแล้ว
ครับ
นะครับผมแล้วทางฝั่งของยูเครนก็บอกว่าฉันเนี่ยสามารถยึดหมู่บ้านนะครับได้ประมาณสักเกือบ90 กว่าหมู่บ้าน
อืม
นะครับในพื้นที่นะก็ถ้านับเป็นพื้นที่ก็ประมาณ 1,200 ตารางกิโลเมตรนะครับที่ได้มาโอ้ต่างคนต่างคุยโวนะครับ
ครับ <laughs>
แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นนะครับนั่นคือราคาทองมันรับแหละว่าสงครามเนี่ยมันดูจะขยายวงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนเนี้ย ถ้า ทางฝั่งของชาติตะวันตกไม่ส่งอาวุธให้ทางฝั่งของทางยูเครนต่อเนี่ยมีประเด็นหลายๆเรื่อง
ครับ
เพราะว่าอาวุธจะหมดนะเร็วกว่าที่คิดการป้องกันที่จริงๆแล้วอ่ะยุโรปกะให้ป้องกันอย่างเดียว
อืม ครับ
นะครับแต่ยูเครนเนี่ยใช้ไปบุกด้วยมันก็ทำให้ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนสถานการณ์แล้ว
อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วเผลอๆเนี่ยยูเครนอาจจะแพ้เร็วกว่าที่คาด
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กำลังอาวุธนะครับแต่เป็นกำลังคนที่ใช้อาวุธ
ครับ
เพราะว่ากำลังคนที่ใช้อาวุธเนี่ยมันมีเงิน มียุทโธปกรณ์ก็ไม่สามารถทำให้คนเนี่ยจากอายุ1ขวบกลายเป็นคนใช้อาวุธได้ทันที
ใช่
อันนั้นนะคือสำคัญที่สุดนะครับณตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆส่วนเรื่องในตะวันออกกลางนะครับระหว่างอิสราเอลกับทางฮามาสเหมือนจะไม่จบนะครับเพราะการประชุมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยประชุมจบนะครับบอกว่ามีโอกาสได้การเจรจาสูงขออย่างเดียวนะครับผมก็คือให้ฮามาส
ครับ ประชุมจบ ฮามาสตกลง
ตกลงแต่ฮามาสไม่ได้ไปประชุมนะ
<chuckles> แต่ฮามาสไม่ได้ประชุม ไอ้คนที่บอกว่าจบเนี่ย
แล้ว
คือไปคุยกับอิสราเอลนะ
ใช่
<chuckles>
อเมริกาอิสราเอลกาตาร์แล้วก็อียิปต์นะครับ4ประเทศนี้ไปคุยกันแล้วบอกว่าสงครามจะจบโดยที่ไม่มีคู่ขัดแย้ง
อียิปต์ ครับ
เอาจบก็จบนะครับแต่นักลงทุนไม่เชื่อแบบนั้น
ครับ
นะครับผมณปัจจุบันนักลงทุนเชื่อว่าสงครามไม่น่าจะจบเหตุผลจากการที่บอกว่าไม่น่าจะจบนะครับเนื่องจากว่า1นะครับในฝั่งของ
กลุ่ม
ฮามาสเองนะครับก็บอกว่าเฮ้ยจะจบได้ไงอ่ะ
อืม ก็ยังไม่ได้ไปคุยด้วยเลยอะ แต่มาบอกว่าฉันจะจบ แล้วไม่ได้เรียกฉันไปคุย แล้วบอกว่าถ้าฉันไม่จบเนี่ย ก็เท่ากับว่าหลีกเลี่ยงการยุติสงครามก็
อันนี้ที่ไกด์พูดถึงเนี่ยมาจากการที่ไบเดนมีการประณามนะครับผมว่าเฮ้ย
อืม
ฮามาสคุณไม่อยากจบสงครามหรอนะครับแค่คุณยอมถอยเองก็จบแล้วคำถามคือถอยยังไงก่อน
เออ <chuckles> ก็ไม่ได้เอาไปคุย
หน้าประเทศเขา
อืม
ถอยไปไหน
ใช่ จะให้ถอยยังไง
มันก็เกิดคำถามที่ว่าถอยไปไหนก่อนหนึ่งคือถอยไปไหนแล้วถอยเพื่ออะไรก่อน
ครับ อืม
ทางนี้ทางนั้นเนี่ยในฝั่งของฮิซบอลเลาะห์ที่ตอนแรกจะหยุดโจมตี
ครับ
เมื่อวานก็โจมตีมา75ลูกนะครับเป็นขีปนาวุธนะครับเข้าพื้นที่โกลันของทางอิสราเอล
อืม ครับ อืม
มันคำถามคือมันก็ไม่จบอะสินะครับทั้งนี้เนี่ยอิหร่านบอกว่า ประกาศว่าฉันยังไม่ได้โจมตีกลับนะ ฉันรอได้
อืม รอดู
ก็
ท่าที
มองว่ารออะไรวะอ๋อคงรอพร้อมแหละรอตัวเองพร้อมแหละนะครับก็ต้องจับตาอิหร่านอีกนะครับกลับไปดูอิหร่านอีกว่าเอาไงไม่จบอะพี่
<chuckles> รอพร้อม ครับ เออ
ไม่จบน้อง
ไม่จบ ไปกันต่อ
พี่ไม่จบ พี่ขอแค่เวลา นะครับอันนี้คือเรื่องที่ทำเป็นสงครามนะครับส่วนในฝั่งของเรื่องของ
<chuckles>
ดอกเบี้ยนะครับโอ้โห
ครับ
ดูจากฝั่งของ ค่าเงินดอลลาร์ท่านจะรู้เลยครับว่าตอนนี้คนมองดอกเบี้ยเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าดอลลาร์จะสะท้อนผ่านว่าถ้าอ่อนค่าคนจะมองว่าการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นเกิดแน่ๆนะครับณตอนนี้ตัวของ
อืม
dollar index นะครับถ้าตีกันตอนนี้ ต่ำสุดในรอบกี่เดือนนะครับผมก็ต้องบอกว่าต่ำสุดเนี่ยในรอบ8เดือน 8 เดือนเลยนะ
อื้อฮือ
ถ้าต่ำแบบนี้เนี่ยมันก็บอกได้ว่าเฮ้ยคนเนี่ย เทใจนะครับไปว่ายังไงก็ลดดอกเบี้ยล่ะแต่ลดเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะลดเกินกว่า
ครับ
0.25%
ครับ
เพราะว่า Citigroup เนี่ยก็บอกออกมาบอกว่าการลดดอกเบี้ยนะครับที่เกิดขึ้น
อืม
ก็ จะลดเนี่ยในปีนี้ถึง 1%
ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ทำให้มองว่าทองเนี่ยมีโอกาสไปต่อแต่สิ่งที่ต้องลุ้น ในคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้คือ1ฝั่งของการรายงาน
รายงานการประชุม FOMC
ใช่ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามองว่า เงินเฟ้อมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับเงินเฟ้อยังทิศทางเข้าใกล้ 2% อยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้ายังอยู่ในแผนที่เข้าใกล้ 2% ทองไปต่อครับ
ครับ
อย่างที่2แจ็คสันโฮ
อืม หลาย ๆท่านจับตามองสำคัญมาก
อันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับในปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวแน่นอนว่าสำคัญสุดๆนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นสัญญาณว่าในหลังจากนี้นะครับนานาประเทศที่อยู่ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยจะใช้ดอกเบี้ยอย่างไร
ครับ ครับ แล้วมุมมองของเฟดเองอะเป็นยังไง
นะครับผม ใช่อันนี้สำคัญมากๆนะถ้าเฟด ผมมองว่าตัวที่เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคือคืนนี้มากๆว่าถ้าเกิดว่า มีทุกคนเนี่ยเริ่มมองว่าเฮ้ยใกล้ลดแล้ว
ครับ
ตัวของคุณเจอโรมพาวเวลเองก็ไม่น่าสวนเท่าไหร่
อืม
นะครับก็น่าจะเห็นทางเดียวกันถ้าเห็นแบบนี้นะครับทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ
ครับ
ประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับทำให้มาดูต้องมาดูราคานิดนึงราคาณตอนนี้โอ้โหเส้นวุ่นวายนะครับแต่เราบอกว่าเราตีเทรนแบบ หนึ่งคือเราจะมีเทรนระยะกลางระยะสั้นเนาะ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าในเทรนของระยะ กลางระยะยาวก่อนนะครับก็คือเส้นสีเขียวอ่ะมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับผมส่วนเส้นสีแดงเนี่ยโอ้โหตอนแรก
อืม
ก็เหมือนจะไม่ดีนะครับปรากฏดีสุดๆเลยเพราะว่ายืนเหนือแล้วนะครับแล้วณตอนนี้
ดี <chuckles> ครับ
ในฝั่งของทองเนี่ยยืนเหนือประมาณที่ไกด์บอกก็คือ 2,507 เหรียญ
ครับ
และกำลังจะไปต่อนะครับถามว่าไปต่อเท่าไหร่นะครับรอบนี้ หัวเราะเลยนะครับ2555 บอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอาขึ้นไปจริงเราจะหัวเราะไม่ออก
2554 นะครับณตอนนี้ถามว่าเอาไงต่อ
ครับ
คือมี2กลยุทธ์ครับ
ครับ
ใครอยากซื้อตรงนี้ได้ไหมซื้อได้ครับท่านซื้อได้นะแล้ว stop ก็คือ
500
2,507 เป็น stop นะครับ
ครับ
เมื่อวานจริงๆเมื่อวานเราคุยเมื่อคืนด้วยเมื่อคืนผมบอกว่าใครถือ long อยู่แล้วอ่ะอยากให้เก็บกำไรคือ 2,520 อ่ะเก็บกำไรเลย
อืม
นะครับถ้าใครเก็บไปแล้วท่านดีใจเลยนะเพราะไม่ขาดทุนแน่นอน
ครับ
นะครับณตอนนี้ถ้าจะเข้าใหม่เข้าราคานี้นะครับผม
อืม
stop เนี่ยอยู่ที่ 2,507 เหรียญ
ครับ
ด้านบนนะครับ 2,544 2,505 5 5 เกินไปตัวนึงด้วย
<chuckles>
นะครับผม แล้วอันนี้คือกรณีของการ long
ครับ
นะครับถ้าเกิดใครอยากจะ short นะครับคันมือนะครับต้องมีต้องจัด
อืม
เส้นสีเขียวด้านบนนะครับที่เป็น 2,555 เนี่ยหน้า short นะครับผมแต่ stop คืนคุณจะเป็น 2,560 นะ
ครับ
เป็นสิ้นวันนะครับหรือในวันก็ได้เลยนะครับผมถามว่าทำไมถึงให้แบบนั้นเพราะผมมองว่าการขึ้นไปชนนะครับมีโอกาสเด้งลงแต่ถามว่าแรงไหมไม่น่าจะแรงมากแต่ก็มีการเด้งลงนะครับการเด้งลงในรอบนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า
อืม
2,510 ครับ โอเคก็คือลงมาถ้าต่ำกว่า55 short แล้วอ่ะ
อา
10-20 เหรียญอ่ะเก็บได้หมด
ปิดทำกำไร
นะครับผมโอเคนี่คือภาพของทองคำและสิ่งที่ต้องลุ้นครับ
ครับผม
ก็เป็นการตอบคำถามนะครับผมคุณAKM นะครับผมขออภัยนะผมอาจจะอ่านไม่ถูกนะครับ
ครับ <chuckles> แล้วเราสองคนก็แม่นกันด้วยกับชื่อ <chuckles> คุณ AKM บอกว่าวันนี้ทองเล่นจะไปในทางวันนี้ทองเล่นจะไปในทางไหนก็บอกว่าวันนี้
ผมฟันซื้อก่อนนะครับผม
แนะนำฝั่งรองฝั่งซื้อไปก่อนนะครับ
ครับผมถ้าเกิดอยากจะ short ต้อง rebound สูงๆครับ
ครับอันนี้คือทอง spot ส่วนทองไทยพี่ฮั่นตอนนี้อยู่ที่
ครับผม
40,830
ทองไทยตอนนี้เรามีจุดที่ต้องผ่านให้ได้นะครับคือ 41,100 ถ้าผ่านได้ 41,130 นะครับผมถ้าผ่านได้เราอยู่ฝั่งซื้อ
ครับ
ถ้าผ่านไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งเข้าสถานะเหตุที่เรากลัวนะครับ1คือค่าเงินบาทกดมากๆนะครับผม
อืม แข็ง มากๆณตอนนี้
โอเคก็เลยทำให้เราบอกว่าณตอนนี้ใครที่อยากจะซื้อรอทะลุก่อน
ครับ
ถ้าทะลุไปแล้วนะครับ stop ก็คือ 41,000 นะครับผม
ครับผม
โอเคนี่คือทองตัวของ
ส่วน
Gold Future 10 บาทนะครับ
ทองคำแท่ง
ทองคำแท่งนะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็แนะนำทำกำไรเนาะนะครับณตอนนี้เราก็บอกว่าในระยะยาวยังเป็นขาขึ้นจริงระยะกลางเป็น
ครับ
sideway ระยะสั้นเป็นขาขึ้นสั้นๆแต่ stop ไม่ควรหลุดต่ำกว่า 40,500 ครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะซื้อราคานี้ได้นะครับด้านบนรู้กับ 41,000 นะครับผม
อืม
กับ 41,500
พบกับสัมมนา TFEX 2024 ประจำเดือนสิงหาคม โดยกูรูชั้นนำระดับประเทศจาก CAF ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ในหัวข้อสัมมนา In-Depth Divergence Analysis Mapping Price Pattern to Crowd Psychology วิทยากร คุณสุภาพงษ์ นินเกต หรืออาจารย์ยิ้ม เทรดเดอร์ นักเขียน bestseller หนังสือหุ้นพลิกชีวิต วิ่งไปให้สุดเทรนด์และจับจังหวะหุ้นยูเทิร์น สัมมนาเริ่มในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หอประชุมสุกรี ชั้น 3 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อย่าลืมมาลงทะเบียนฟังสัมมนากันเยอะๆนะคะ
Classic Ausiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสแกน QR Code เข้ากลุ่ม เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และสาระดีๆจากทาง CAF นะคะ
Classic Ausiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ